สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าที่บ้านเราน่าจะมีกล่องเครื่องมือสักกล่อง ที่พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ วันนี้เราจะมาจัดระเบียบกล่องเครื่องมือที่ว่านั่นกันครับ ซึ่งก็คือตู้ยาสามัญประจำบ้านของเรานั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ อยู่ดีๆ ก็ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลย หรือกำลังทำกับข้าวเพลินๆ เผลอโดนมีดบาดนิดหน่อย วินาทีแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วเราต้องทำยังไงก่อนดีล่ะ ในการพูดคุยกันวันนี้ เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ ตั้งแต่ เจ้ายาสามัญประจำบ้านเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราควรมีอะไรติดบ้านไว้บ้าง มีกฎสำคัญอะไรที่ต้องรู้ในการใช้ ข้อควรระวังตอนไปซื้อ และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ เมื่อไหร่ที่ควรจะบอกตัวเองว่า โอเค พอแล้วไปหาหมอดีกว่า เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกันก่อนครับว่า จริง ๆ แล้วคำว่ายาสามัญประจำบ้านเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ ถ้าว่ากันตามนิยามเป๊ะๆเลยนะครับ ยาสามัญประจำบ้านก็คือยา ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน หรือยาแผนโบราณก็ได้ ที่ผ่านการรับรองมาแล้วว่า ปลอดภัยนะสำหรับใช้รักษาอาการป่วยเล็กๆ น้อยๆทั่วไป และ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือเราสามารถหาซื้อได้เองเลย ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาจากแพทย์ ใช่เลยครับ ให้เราลองนึกภาพว่า ยาพวกนี้เปรียบเสมือนเป็นกองกำลังด่านแรก เป็นแนวป้องกันของเรา ที่จะคอยรับมือกับปัญหาสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกวันนั่นเองครับ โอเคครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของมันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือ แล้วในตู้ยาของเราเนี่ย มันควรจะมีอะไรเตรียมพร้อมไว้บ้าง ด้วยหลักๆ เลยนะครับ เราสามารถแบ่งยาจำเป็นออกเป็น 8 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ ก็จะมีตั้งแต่ยาพื้นฐานอย่างยาแก้ปวดลดไข้ ยาแก้แพ้ ยาแก้ท้องผูก กลุ่มยาที่เกี่ยวกับท้องไส้ ยาดมแก้วิงเวียนศีรษะ ยาแก้ไอแก้เจ็บคอ ยาสำหรับทาภายนอกแก้โรคผิวหนัง ไปจนถึงพวกอุปกรณ์ทำแผลเบื้องต้นครับ ลองมาเจาะลึกดูตัวอย่างสักกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่างกลุ่มยาสำหรับกระเพาะอาหารและลำไส้ จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้มียาตัวเดียวที่รักษาได้ทุกอย่างนะ คือถ้ามีอาการกรดไหลย้อน แสบร้อนกลางอก ก็ต้องใช้ยาลดกรด แต่ถ้าแค่รู้สึกท้องอืดไม่สบายท้อง ก็อาจจะใช้ยาธาตุน้ำแดง หรือถ้าเกิดท้องเสียขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือผงเกลือแร่ หรือ ORS เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป เห็นไหมครับว่า แต่ละตัวมีหน้าที่เฉพาะของมัน พอเรารู้แล้วว่าควรจะเตรียมยาอะไรไว้บ้าง คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเราจะใช้ยาเหล่านี้ยังไงให้มันปลอดภัยและได้ผลจริงๆล่ะครับ นี่คือส่วนที่ 3 ครับ กฎทองของการใช้ยา กฎข้อแรกเลยคือ เราต้องรู้จักยาตัวนั้นดีพอสมควรครับ ว่าประโยชน์คืออะไร ความเสี่ยงคืออะไร ข้อ 2 คือใช้ให้ตรงกับอาการที่เป็น อย่ากินยาแบบเหวี่ยงแหเด็ดขาด ข้อ 3สำคัญมาก คือต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องตามคำแนะนำ โดยเฉพาะกับเด็กๆ และผู้สูงอายุ และต้องใช้ยาให้ครบตามกำหนดด้วยนะครับ และข้อ 4 คือต้องคอยสังเกตอาการของตัวเองอยู่ตลอด ถ้ามันไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าเดิม ต้องไปหาหมอทันทีครับ เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 4 เลยนะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่ข้อควรระวังตอนที่เราไปเลือกซื้อยา รวมถึงข้อควรระวังเป็นพิเศษสำหรับบางกลุ่มคนด้วยครับ ข้อที่ 5 คือ ต้องคอยสังเกตอาการแพ้ยาเสมอ ถ้ามีผื่นขึ้นผิดปกติ ตัวบวม หรือรู้สึกหายใจติดขัด ให้หยุดยาทันที ข้อ 6 ควรซื้อยาจากร้านขายยาที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ข้อ 7 นี่ ดอกจันไว้เลยครับ ห้ามเด็ดขาดเลยคือ การซื้อยาชุดที่จัดมาให้สำเร็จรูป และข้อสุดท้าย ข้อ 8 ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เมื่อต้องใช้ยากับเด็กเล็ก คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรอยู่ นี่คือคำเตือนที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเน้นย้ำมาเลยนะคะว่า อย่าให้คนขายจัดยาเป็นชุดๆมาให้เด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายมากๆครับ โดยเฉพาะยาชุดที่มักจะลักลอบใส่ยาสเตียรอยด์หรือยาปฏิชีวนะเข้ามาด้วย ซึ่งยาพวกนี้เป็นยาควบคุมที่ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อเลย ถ้าแพทย์ไม่ได้สั่ง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะพูดได้เลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วก็ได้ นั่นคือการรู้ลิมิตของการดูแลตัวเองครับ ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะหยุด แล้วไปหาผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณหมอ คำถามสำคัญก็คือ แล้วจุดไหนล่ะ ที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างการดูแลตัวเองเบื้องต้น กับการที่ต้องบอกตัวเองว่า ไม่ไหวแล้วจริง ๆ ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว จำง่ายๆแบบนี้เลยครับ มันมี 3 สัญญาณเตือนหลักๆ เลย 1 คือ ใช้ยาไปสักพักแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลย 2. อาการกลับดูรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม หรือ 3 มีอาการที่สงสัยว่าอาจจะเป็นการแพ้ยาเกิดขึ้นครับ แล้วอาการแพ้ที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ถ้าเป็นอาการทางผิวหนังนะครับ ให้สังเกตพวกลมพิษ ผื่นแดงๆ อาการคันหรือเปลือกตาบวม แต่ถ้าเป็นอาการทางระบบหายใจที่น่ากังวลมากๆ คือ การหายใจแล้วมีเสียงวีดวีดหรือรู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรมารัด ถ้าเจออาการพวกนี้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต้องหยุดยาทันที แล้วรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะชวนให้ลองกลับไปเปิดตู้ยาที่บ้านดูสักนิดนึงนะครับ แล้วลองถามตัวเองดูว่า ตู้ยาของเราในตอนนี้ มันพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แล้วหรือยัง